ครับ จากนั้นนะฮะ <coughs> กลุ่มพวกเนี้ย มันสั่งว่าอย่าให้ผมนั้นเข้าไปเหยียบในเขตพระราชฐานของพระมหากษัตริย์อีก นะ บอกว่ามึงอย่ามาเหยียบในเขตกูอีกนะอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น พอมันพูดมาเสร็จเนี่ย คนที่เปิดเส้นทางถวายความปลอดภัย การเคลียร์การจราจรในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะ ที่ผมเจอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นการใช้ตัวภายใน ถวายความปลอดภัยให้กับพระองค์ท่าน ที่เวลาผ่านเนี่ยตัวมันจะลงมายืนตัวเอ่อตัวมันเอ่อตัวที่ลงมาเนี่ยจะเปรียบเสมือนตัวคนเข้ามาอยู่เป็นตัวคนนะครับ เขาก็บอกว่าถ้าเขาไม่ให้เรามาเหยียบในเขตนี้เราก็อย่ามาสิ ในเมื่อเขาสั่งไม่ให้เรามาเหยียบในเขตพระราชฐานเนี่ยเราก็อย่ามาให้เขาเห็นสิ ผมก็บอกว่าทำไมล่ะ ถึงในเขตพระราชฐานเนี่ย ถึงจะสั่งให้ผมนั้นห้ามไปเหยียบในเขตนั้น แต่ผมคนไทยนะฮะ ผมคนไทยและผมรู้จักทุกคนภูมิภาคทุกจังหวัด ผมจะไปตรงไหนมันก็เรื่องของผมถูกไหมครับ ไม่ได้ไปหนักหัวใคร ไม่ได้ไปหนักกระบาลใคร นะไม่ได้มูจ้องแต่ทำร้ายนะครับ ตัวที่เปิดเส้นทางถวายความปลอดภัยและการใช้ตัวในการถวายการรักษากรมสมเด็จพระนิธิถา โดยตัวไฟฟ้านะฮะ <coughs> การถวายการรักษากรมสมเด็จพระเทพ โดยคลื่นไฟฟ้าและคลื่นวิทยุ รูปแบบเดียวกันกับอยู่ที่อยู่ในตัวผม หรือตัวสลายชิปถ้าไม่เชื่อก็ไปถามที่สุราษฎร์ธานีดูนะฮะแล้วก็ไปบล็อกเอ่อคนสุราษฎร์ธานีดูว่าตอนนี้คนสุราษฎร์ธานีเนี่ยซึ่งเป็นภรรยาผมเนี่ยน่าจะถูกสร้างตัวครับเพราะได้ยินว่าคนทางพระองค์หญิงเนี่ยคอยจับตาสร้างตัวคนสุราษฎร์ธานีคล้ายจะยึดตัวเอ่อตัวสลายชิป <coughs> คล้ายจะยึดตัวสลายชิปของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและหาแนวร่วมเข้าไปแอบแฝงกับเรดาร์กับเรดาร์น่านฟ้าของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ เหมือนแบบถวายการรักษากรมสมเด็จพระนิธิถาที่มีการใส่ตัวแล้วเป็นการยิงคลื่นเข้าตามพระวรกายแล้วปรับครับ เหมือนไฟฟ้าที่อยู่เนี่ยไฟฟ้าอ่อนตัวครับเขาก็มีตัวในการใส่ พอใส่เข้าไปในกรมสมเด็จพระเทพนะครับระบบก็จะจี้เข้าตามพระวรกายแล้วก็จะดันขึ้นนะ ดันขึ้นพระอาการชีพจรท่านก็คงที่ แต่กลุ่มของพวกเนี้ยที่คุยกันกับพระองค์หญิงเขาบอกว่าจะหลอกแต่ละตัวเข้ามาปั่นเปิดเข้าใจผิดให้ฆ่ากันเองตายกลับกันคืนดีกัน บอกว่าของเล่นใหม่ของพวกมันครับ กลุ่มคนของทางพระองค์หญิงนะครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าคนที่เปิดเส้นทางถวายความปลอดภัย ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านว่า ถ้าเขาไม่ให้เขาถ้าเขาไม่ให้เรามาเหยียบในเขตเขาเราก็อย่ามาสิ ก็ทำในสิ่งที่ดีเออไม่มีใครทำอะไรหรอกอะไรประมาณนี้นะ แต่ผมก็เถียงไปว่าผมคนไทยผมจะไปไหนก็ได้ผมไม่ได้แบ่งพรรคแบ่งพวกเขตใครเขตมันเหมือนประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้พูดเอาไว้ผมคนไทยไปตรงไหน